ชาวราศีเมษทุกท่านสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบใจทุกท่านที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามารับฟังในช่องของเรา ในวันนี้ ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่องดวงชะตาของชาวราศีเมษภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น ว่าจะมีอะไรเข้ามา หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่าง จะมีทั้งการที่เรียกว่าหาเงินหาทองหรือว่าการเงินการทอง หรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น ว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้น ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ บางท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อน พูดถึงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินของท่านนั้นดี มีรายรับเข้ามาโดยตลอด ชาวราศีเมษทุกท่านนั้นจะมีเงินไม่ขาดกระเป๋าในช่วงนี้บางท่านนั้นก็จะมีเงินเก็บหรือว่ามีเงินฝากอีกต่างหากก็ถือว่าการเงินของท่านอยู่ในช่วงที่ดีในช่วงนี้ถ้าหากว่า บางท่านนั้นอยากจะได้อะไร อยากจะได้ซื้อของโน่นซื้อของนี่ก็จะได้ บางท่านก็อยากจะได้ของใหญ่ๆก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินเงินนั้น ชาวราศีเมษไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เรียกว่าดีเพราะว่ามีดวงดาวต่างๆนั้น ได้ย้ายโคจรสับเปลี่ยนจึงทำให้ ชาวราศีเมษนั้น มีกิจการที่รุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอยู่เสมอจะนำครอบครัวของท่านนั้น อยู่เย็นเป็นสุขคนในครอบครัวก็รักใคร่กันดีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรสำหรับเพื่อนบ้านก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นก็จะมีมิตรมีเพื่อนอยู่มากมายจะมีคนรักใคร่อยู่เสมอไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนคอย สนับสนุนท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินถ้าหากว่าเงินท่านไม่มี หรือเงินท่านไม่พอใช้ท่านเอ่ยปากขอร้องกับใครในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จก็ถือว่าในด้านของการเงินนั้น ชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางท่านนั้นที่เคย มีหนี้มีสินหรือว่าเป็นหนี้เขา ไม่เคยที่จะไปใช้หนี้เขาได้ไม่มีเงินมีทองอะไรในช่วงนั้น แต่สำหรับในช่วงต่อไปนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมไปนี้นั้นท่านจะได้จับเงินก้อน จะได้เอามาผ่อนหรือว่าเอามาใช้หนี้หรือว่าบางท่านได้เงินก้อนมาก็อาจจะ ทำการปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีเมษนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางท่านที่เคยมีเงิน ช่วงนั้นที่ให้เขาไปขอหยิบขอยืมในช่วงนั้นเขาก็จะนำเอามาคืนให้ท่านบ้าง บางรายก็จะได้เป็นเงินก้อนเข้ามาในช่วงนี้บางท่านที่ คิดว่าไม่ได้ที่เขาเขายืมเราไปเขาก็อาจจะมาคืนเราในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานการเงินของท่านนั้นดี ถ้าหากว่าช่วงนี้ท่านจะไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยว นำครอบครัวไปเที่ยวนั้นก็ให้ท่าน ระมัดระวังกันบ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเที่ยวน้ำตกหรือเที่ยว ตามทะเลอะไรอันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดีเพราะว่าอากาศมันร้อน ระวังจะมีการเจ็บปวดหัวหรือว่าเป็นไข้กันขึ้นได้และอีกอย่างหนึ่งการที่เราไปเที่ยว หรือว่าไปส่วนรวมอะไรกันที่คนเยอะๆหรือว่าไปกันเป็นฝูงนั่นก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา อาจจะมีการพูดจาเรียกว่าผิดหูกันก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวังอย่าไปใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อน ก็เดี๋ยวท่านก็จะเกิดเรื่องเกิดราวจะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองกันได้อีก การที่ไปเที่ยวนั้นให้คอยระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอาหารการกินในช่วงนี้ก็ร้อนนะครับให้ท่านระวังเอาไว้อย่าประมาทอาจจะมีการท้องเสียหรือว่าเป็นไข้เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สำหรับบางท่านที่ทำงาน ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าท่านใด ทำงานอยู่ในที่กลางแจ้งหรือว่าทำงานอยู่ที่สูง ก็รู้สึกว่าจะมีการเบื่อหน่ายอยู่ก็มีบางท่านอยากจะขอย้ายงาน อยากจะไปทำงานอื่น เพราะว่าท้อกับการที่เรียกว่าไปป่ายปีนหรือว่าไปอยู่กลางแจ้งอาจจะมีคนบางคน ขอย้ายงานก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่า ถ้าหากว่าท่านใดที่ขยันมีมนะอดทน พอ ทำไปเรื่อยๆต่อไปพอเข้าเดือน พฤษภาคมไปแล้ว ในเรื่องของการงานของท่านนั้นก็จะเข้ารูปเข้ารอยดี งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ ท่านก็จะมีผู้คนรอบๆข้าง หรือว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรที่อยู่ข้างๆนั้นให้ความสนับสนุนท่าน และงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปบางท่านถึงกับมีงานที่เรียกว่ามีคนมาจ้างต่อ ไปอีกยาวนานหรือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง ทำให้ชาวราศีเมษนั้น มีอาชีพในด้านของ ถ้าหากว่าท่านชอบค้าขายหรือมีธุรกิจ เป็นส่วนตัวของท่านในช่วงนี้ ก็ถือว่าภารกิจของท่านของท่านนั้นก็รู้สึกว่าจะรุ่งเรือง อยู่ในช่วงขาขึ้นถ้าหากว่าท่าน ค้าขายอะไรก็จะมีกำลิกำไร ท่านจะพบกับความสำเร็จบางท่านนั้นอยู่ในช่วงนี้อาจจะเจอเจอคู่แข่ง ในด้านการค้าขายก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่ามีการแข่งขันกันนั้นก็ถือว่าถือว่าช่วงนี้ จะสู้ท่านไม่ได้ท่านอาจจะขายดีกว่าเพราะอยู่ในช่วงของการเงินของชาวราศีเมษนั้นจะมีเงินที่เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้สองหรือว่าไม่แพ้ใคร ไม่แพ้แม้แต่ในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรท่านก็จะได้บางท่านนั้น นึกอยากจะได้บ้าน นึกอยากจะได้รถหรือว่าสิ่งของต่างๆ ท่านก็อาจจะได้ไม่ยากภายในช่วงนี้ เรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีเมษกันบ้าง ภายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ชีวิตของท่านนั้นก็จะหอมฟุ้งกระจายจะมี คนมาติดต่อท่านไม่ว่าจะเป็นชายหรือจะเป็นหญิงในช่วงนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามา ลุมตอมกันอยู่มากมายแต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าหากท่าน คิดจะมีคู่ต้องดูให้ดีๆมิฉะนั้นอาจจะถูกหลอกได้ในช่วงนี้ก็เพราะว่าแต่ละคน ที่เข้ามาภายในช่วงนี้ จะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาก มีทั้ง จะยังไม่ใช่เนื้อคู่เราก็มี เนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านนั้นถ้า จะให้แน่นอน ต้องถึง เดือน <coughs> มิถุนาโน่นอาจจะมีในช่วงนั้นอาจจะพบกับคนรัก และที่เป็นรักที่แท้จริงเขาจะเป็นคนที่ดีมีความซื่อสัตย์ต่อเรา สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านระวังในด้านการเข้าใจผิดกันอาจจะมีคนบางคนมาพูดจาชักโยง ให้ทั้งสองเรานั้นต้องเข้าใจผิดกันได้ จะทำให้บางคู่นั้นถึงกับต้องแตกแยกกันก็มี บางท่านถึงกับเลิกลากันก็มีเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวัง ในด้านการคำพูดและคนที่มายุแยง พูดอะไรก็ อย่าไปเชื่อเขานักให้ทำหูหนักๆใจหนักๆเขาไว้จะเป็นการดี ในด้านสิ่งที่ต้องระวังภายในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทางไม่ว่าจะไปทางเหนือหรือทางใต้ให้คอยระมัดระวัง อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร การไปเที่ยวก็อีกเช่นเดียวกันให้ระมัดระวังถ้าหากว่าใช้รถใช้ถนน เวลาเราเมาหรือว่าเรามึนอย่าไปขับรถจะดีกว่าหาคนขับแทนตัวเราจะดีจะได้ไม่เกิด อุบัติเหตุ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทำอะไรจะไปทางไหนก็เตรียมใจให้พร้อมเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ที่เรียกว่าเราอาจจะมีภัยเกิดขึ้นก็ได้ ก็ขอให้ ชาวราศีเมษทุกท่านนั้น จะทำอะไรก็ขออย่าได้ประมาทในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรานั้น จงมีความสุขความเจริญการดำรงชีวิตของชาวราศีเมษนั้น พอเข้าสู่เดือน มิถุนานั้นท่านจะมีจุดที่ดีมีความสะดวกสบาย มีกินมีใช้ไม่ขัดสน รวมถึงในด้านของการงานการเงินโชคลาภความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีคนนิยมยกย่องให้เกียรติคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะมีคนให้เกียรติคุณตลอดไป ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนครับ สวัสดีครับ